เนี่ยปกติเวลามาถึงแยกตรงนี้มันจะขี้จะเยี่ยวตรงนี้แหละ ถึงห้องน้ำ กระกระ จับไข่หน่อยสิ เร็ว จกไข่หน่อยสิ เพราะว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเพิ่นเจอเห็ด โอ้ยเห็ดเยอะแยะเลย ทุกคนเห็ด เห็ดจ้าเห็ด เห็ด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 เยอะแยะเลยทุกคน ตัดขาเลยจ้า แล้วไปยืนออกันอะไรอยู่ตรงศาลเจ้านะฮะ เมื่อไหร่จะมาให้ไว ไอ้พวกเดินเร็วเขาก็จะไปกันแล้วนี่ วันนี้บรรยากาศแดดออกแฮะ ไปกันทุกคน ไปเลี้ยงควายกัน วันนี้เราเข้าป่ากัน เร็วๆ เดินเร็วก็ถึงเร็วได้กินเร็ว ไอ้จรุนน้อยขี้เหร่มากเลยจรุน จรุนน้อยหอยสังขี้เหร่มากเลยมึงขี้เหร่กว่าเพื่อนเลย เนี่ยปกติเวลามาถึงแยกตรงนี้มันจะขี้จะเยี่ยวตรงนี้แหละ ถึงห้องน้ำ ไปไปไป ไปเลยไปเลยวันนี้ไม่ได้ไปทางนั้นนะ ปกติจะให้มาทางนี้ แต่วันนี้ไม่ได้ไป เร็ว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  อันนี้ก็มัวจะกินใบไผ่ ไอ้ปรัง ตอนเกิดมาครั้งแรกขนมันจะออกสีขาวๆ นี่อันนี้แม่มัน อีตัวนี้ชื่อชบา ตัวนี้นะ เนี่ย ชื่อชบาเปิ้ลตั้งให้ว่าชบา เดี๋ยวเปิ้ลให้ดูเขามันนะ เขามันจะทู่ๆและมันบานเห็นไหม มันบานเขามันไม่แหลมมันบานเหมือนดอกชบา อันนี้ก็จินตนาการไปทั่วนะ เข้าใจจินตนาการ <laughs> เข้าใจสรรหาตั้งชื่อ ว่าจะหาผักกิน จิ้มน้ำพริกซะหน่อย ไม่น่าจะมีให้ดู เปราะหอม เปราะหอมมันบานหมดแล้วทุกคน ไป แล้วจะเข้าป่าทำไมฮะเห็นไหมนะ มีแต่น้ำ โอ้ยพวกมึงนี่นะ ให้เร็วให้ไวเขาไปกันหมดแล้ว แล้วกูจะเดินตามมึงทำไมเนี่ย เออ คนกับพอคนน่ะ ถึงที่กินแล้ว กินแถวนี้แหละ กินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสัก เที่ยงเที่ยงบ่ายๆเดี๋ยวจะให้เข้าป่ากระถิน อันนั้นน่ะหญ้าเยอะ แต่ว่า ยุงก็เยอะตาม จ้านะ โชว์มีงมุงมีงมุงโอ้ยเตร มึงใครเนี่ย อะ มือหาทางออกไม่เจอ แล้วแต่วิ่งตามแล้วกัน ฉันไม่รอหรอก อันนี้เขาเรียกว่าโดไม่รู้ล้มไหม น่าจะใช่ใช่ไหม โดไม่รู้ล้มอ่ะ เป็นสมุนไพร ออกดอกแล้ว เร็วเลยจ้า เข้าไปทำอะไรในนั้น ดิงดอออกมาเลย นะคนสวยฉัน เขาทู่ๆอยู่ข้างหน้าเนี่ย ให้เร็วให้ไวออกมา เข้าไปทำอะไร เปลี่ยนที่กินมั่งพวกมึงอ่ะ โอ้ย กินนะจ๊ะ กินนะจ๊ะ ขอนั่งหน่อย โอ้ย บรรยากาศวันนี้ก็น่าจะแดดเปรี้ยงๆ เห็นทุกคนเห็นก้อนหินสีขาวๆนี้ไหม ที่เป็นถนนเนี่ย อยู่ด้านบนนะ อันนี้คือเขื่อน ถ้าภาษาบ้านๆก็เรียกว่าเขื่อน เป็นสถานที่ที่เก็บน้ำ ให้ชาวบ้านใช้ รีบกินนะจ๊ะ หญ้าถั่วเยอะเลยแถวเนี้ย อุ้ยไอ้กระดากระลัด กระดากระลัด จับไข่หน่อยสิ เร็ว จกไข่หน่อยสิ ให้เร็ว จกไข่หน่อย จกหน่อยเร็ว จกหน่อย ฮะ จกหน่อย ฮะ เปิดตูดทำไมอ่ะฮะ เปิดหางทำไม ถ้าหางชี้อย่างนี้ เปิดตูดนี้แสดงว่าอยากให้เจ้าของจับ อยากให้เจ้าของลูบ หืม หืม วาย โอ้ย มีแต่ขี้โคลนโอ้ย สกปรกโสโครก ใหญ่แต่ดากนะมึงไง ไอ้นี่ไม่ได้นะมันอะเวลาขับรถ ถ้าเกิดว่าไล่ควาย บนถนนลาดยาง แล้วมีพวกรถมอไซค์อะไรขับผ่าน ไม่ได้นะมันนี่ไอเนี่ยไม่ได้ มันจะไล่ชนเขา มันก็ไม่เชิงว่าไล่ชนอ่ะ มันเหมือนมันอยากเล่นนะเพราะไอ้ตัวนี้มันติดนิสัยเล่น ไม่ได้นะมัน เผลอไม่ได้หรอก แต่ว่า ตามคำโบราณเขาบอกเนาะว่า สัตว์หน้าขนไว้ใจไม่ได้ เราก็ไม่รู้อารมณ์ของมันนะเนาะ ไม่รู้ว่ามันเล่น หรือมันเอาจริงเราก็ไม่รู้ เดาอารมณ์มันไม่ถูกหรอกพวกสัตว์น่ะ ดูอีตัวนี้ ใกล้จะออกลูกแล้วนะนี่เนี่ยอันนี้ลูกสาวมัน ลูกมันชื่ออีรุ้ง กระปุกปุเลยนี่ อันนี้เกือบ2 ปีแล้ว รุ่นที่แล้วแม่มันไม่ออก รุ่นที่แล้วแม่มันไม่ท้อง เมื่อก่อนนะไอตัวเนี้ย อีรุ้งเนี่ย คิดว่าจะไม่รอด ตอนมันอายุได้ประมาณ6-7 เดือน คิดว่าจะไม่รอด มันแบบว่าป่วย ช่วงหน้าแล้งนะ ช่วงหน้าแล้งช่วงเมษาน่ะ มันร้อนใช่ไหมล่ะ อากาศมันก็ร้อน แล้วควายเด็กอ่ะ มันก็เปรียบเสมือนทารกแหละ พอมันเจออากาศร้อนๆ แล้วก็ มันก็กินนมไม่ค่อยจะอิ่ม มันก็ป่วย น่าจะเป็นไข้อ่ะ ตอนนั้นอ่ะ คิดว่าจะไม่รอดนะ ตอนนั้นนะเลยฉีดยาแก้ไข้ให้ ฉีดไปเข็มเดียว รอดอยู่ จนเท่าทุกวันนี้เนี่ย แล้วก็อ้วนด้วย ตุปุเลย ตั้งแต่ฉีดยาให้ตอนนั้นนะ มึงนี่ไม่น่าโตหรอก เหมือนแม่มึงเลย อีสันดาน รูปร่างหน้าตาแม่มันชัดๆ รีบกินนะ ไอ้กระดากระดมึงอย่านิสัยเสียนะไอ้สันดานนี่ ชอบชนดากเขา ไอ้ที่ชนนี้ไม่ได้ว่าชนอันนี้นะ ดันตูดเขาให้เขาเดิน แต่ตัวเองไม่กล้าเดินนำหน้าหรอกกลัวโดนไม้เรียว กลัวโดนหนังกระติก แล้วก็ต้องดันตูดเพื่อนให้เพื่อนเดินก่อน ฉลาดนะมันนะไอ้สันดาน อีจอยเชือกจมูกมึงหายไปไหนอะ เนี่ยอีจอย เชือกจมูกขาด บรรยากาศเลี้ยงควายวันนี้ ร้อนจังเลยทุกคน ฝนตกมาหลายวัน และพอมาวันนี้ร้อน ฮิงโก อีคุณนายอึงอ่างทุกวันนี้ดื้อเหรอ เมื่อกี้จะพาเขาออก ตีเนียนนะ เนี่ยอีเขาทู่ๆเนี่ย ใหญ่แต่ท้องนะมึง ไปจ้า เตรียมตัวเข้าป่ากัน อยากเข้ากันนักไม่ใช่เหรอ เด็กเตะไอ้บ้านจับเมือดอีนะ อิ่มไม่อิ่มก็แล้วแต่เด้อไอ้บ้านจับเมือดพงแหงตุกนะ ฉันไม่ได้จับปากพวกเธอไว้ พามากินแล้วหญ้าเยอะด้วย ไม่กินเอง
ดูฝั่งนี้นะดูไปฝั่งนี้
ไหน
มันจะอ่อน
เขาอยู่ฝั่งนี้
เฮ้ย นายใจดูฮะ
ตรงนั้นหญ้าเยอะเหมือนกัน ให้มันกินไปเรื่อยๆ รีบกินนะจ๊ะ วันนี้เข้าเร็วหน่อย วันนี้เจ้าของมีธุระ อิ่มไม่อิ่มก็ช่วยไม่ได้ เฮ้ย ไอ้จรุน ไอ้จรุนอิ่มแล้วนี่วะ ไปเข้าคอก จรุนอิ่มแล้ว ใครไม่อิ่มก็แล้วแต่ ขอให้จรุนฉันอิ่ม ปัวเราก็ปิปิทมแต่ปัว พยาธิเด็ก พยาธิเต็มท้อง หญ้าเยอะจน นะมองไปเขียวๆเต็มเลย กระดิ่ง เฮ้ยวันนี้ยังไม่ได้จกดากกระดิ่งเลยว่ะ กระดิ่งมาให้จกดากสิ เร็วๆ เนี่ยอีตัวเมีย ปุปุ ตูดจำม่ำเล็กๆนี่ ไอ้ดัง มึงให้ไว มึงดูพี่มึงไปแล้วนะ พี่มึงอีกกระดิ่งอ่ะนู่น มันเดินไปแล้วนะ มันเดินตามอีลืม ตอนตัวเล็กๆชอบเดินตามอีตัวนั้นแหละ พอโตขึ้นมาอีลืมเขาเป็นสาว เขาเป็นสาวเขาติดสัตว์แล้ว เขาก็ไม่ให้น้องเดินตาม เขารำคาญ เขารำคาญน้อง หญ้าเยอะมากเลยทุกคน ทั้งๆที่วัวควายก็มากันทุกวันเลยนะ มีวัวมาทุกวัน เอาฝนลงเม็ดแล้ว รีบกินนะจ๊ะ อีอึงอ่าง มึงอ่ะให้ไว กระเพาะมึงไม่ใช่น้อยๆ กระเพาะมึงนี่เบลอเบล่าอยู่ มันจะเดินอยู่นั่นแหละ จะมาเกาอะไรกับคันยังเลย ฟังควายเล็มหญ้า ง่วงนอน อันนี้ลูกใคร อ๋อ อีเจม อีเจมนี่หว่า อีเจมลูกแม่พัง มึงนี่นับวันยิ่งเหมือนแม่มึง เจอเปล่า เจอไหม มันคืออะไร ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร น่าจะเป็นหนู หนูตัวน้อยๆ เจอเปล่า ผีบอกปัญญาอ่อนเลยแกให้กูขุดอะไรเนี่ย มึงมองอะไรอีปี มองอะไรอีปีเอ้ย มันไม่ใช่แย้ที่ไหนล่ะนั่นน่ะ มันเคยขุดแย้ไง พอขุดแย้ ปกติแย้มันจะมีทางเข้ากับทางออกของมันใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราขุดทางเข้ามันแล้วมันก็จะมีทางสำรอง มันจะมีทางหลบหนีอีกทางนึง ในเวลาหมาขุด มันก็จะวิ่งทางสำรองนั่นแหละ ออกทางสำรองไง ไปละ สำรวจป่ากันนะจ๊ะ แต่ในป่านี้มันก็ไม่ค่อยมีผักอะไรให้กินหรอก มันมีแต่พวก ถ้าเดินไปเจอเห็ดก็โชคดีไป แล้วก็จะมีผักกระสังที่เปิ้ลชอบเก็บบ่อยๆนะ มันจะงอกช่วงหน้าฝน ผักกระสังน่ะ อีกูดเอ้ย มึงกัน โอ้โอ้โอ้เดินเนาะ เดินยังไงให้มันติดน้ำเนี่ยฮะ พื้นที่มีเป็นร้อยไร่ น้ำมันจะมีพวกที่มุดเข้าไปไกลๆนั่นอีก โอ้ย ขี้เกียจเดินตามแล้ว ตัวไหนหายก็แล้วแต่ มีวัวควายเข้ามาเยอะนะในเนี้ย แต่ก็อย่างว่าแหละมันก็ไม่ค่อยกินกันหรอก เพราะว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเปิ้ลเจอเห็ด โอ้ยเห็ดเยอะแยะเลย ทุกคนเห็ด เห็ดจ้าเห็ด เห็ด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 เยอะแยะเลยทุกคน อุ้ยดอกใหญ่ๆด้วยนะทุกคน เจอเห็ดดีใจมากเลย ดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีก โอ้ยดู เฮ้ยกำลังงามเลย เอ้ยดีใจมาก วันนี้เรากิน วันนี้เรา ได้เมนูเห็ดแล้วจ้าตอนเย็น เห็ดงามๆจ้า เห็ดงามๆ ควายก็แล้วแต่ไปไหนไปเถอะ ฉันไม่ตามเธอหรอก ฉันเก็บเห็ดก่อน เธออยากไปไหนเธอก็ไปเลย นี่แหละเปิ้ลบอกแล้ว ถ้าเลี้ยงควายอ่ะ ในป่าเนี่ยมันต้องเจอ เจอจริงๆด้วย อันนี้รอยควายเหยียบนะทุกคน โอ้ยทุกคนกำลังงอก มันมีตัวกำลังงอกด้วย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย โอ้ย หักเลยแล้วกัน โอ้ยเยอะมากเลยทุกคน เยอะมากเลย ดอกใหญ่ๆด้วยนะ ควายก็ไปไหนก็ไปก่อนเถอะ ขอเก็บเห็ดก่อนจ้า โอ้ยดู ว้ายต้องดูดีๆนะทุกคน เพราะว่ามันจะมีตัวที่กำลังโผล่แบบเนี้ย เนี่ย พรุ่งนี้น่าจะงอกอีกอะตรงเนี้ย มันงอกอยู่ใต้ต้นมะขามนะทุกคน เปิ้ลจะไม่ถอน เปิ้ลจะพยายามจะไม่ถอนเอามาทั้งราก เปิ้ลจะหักเอา ใช้วิธีแบบหักเอาอย่างนี้เลย เพราะว่า ขี้เกียจไปตัดขามัน เราก็ ใช้วิธีนี้เอา ตัดขาเลยจ้า ดอกกำลังตูมเลยทุกคนเอ้ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยดอกกำลังตูมเลยจ้า โอ๊ยทำไมมันเหนียวจังเลยอะ กำลังงามๆเลยทุกคน อุ๊ย เนี่ย ถ้ามันมาทางรากนี้ เดี๋ยวถ้ามันใส่ถุงไปก็ เดี๋ยวมันจะเลอะ ก็เลยหัก ใช้วิธีหักเอา ทุกคนจ๋า ทุกคนเห็นไหม เห็นนั่นไหม เยอะแยะเลย กำลังตุมๆเลยจ้า เฮ้ย เห็ดจ้าเห็ด เห็ดจ้าเห็ด อุ๊ย อันนี้เน่าแล้ว อันไหนเน่าเราก็ไม่ต้องเอานู่น เฮ้ย เยอะแยะเลยทุกคนเอ้ย เยอะแยะเต็มไปหมดเลยจ้า <laughs> ดีใจมากเลยอะทุกคน พรุ่งนี้เปิ้ลว่า โอ้ย พรุ่งนี้เดี๋ยวฉันต้องมาอีก ฉันต้องมาแถวนี้อีก โอ้ยดู เมื่อก่อนนะ ตอนเปิ้ลเด็กๆอะ ไม่ค่อยมีใครเขาเก็บกันหรอกจ้ะ เพราะว่าสมัยก่อนอะ รถเรือมันก็ยาก หายากอะเนาะ เก็บไปก็ไม่รู้จะขายให้ใครใช่ไหมล่ะ แต่ทุกวันนี้นะ โอ้โห มาจากไหนต่อไหนไม่รู้ มาจากบ้านอื่นอะเยอะแยะไปหมด เนี่ย มันงอกตามเปลือกมะขาม โอ้ย <laughs> เกือบเต็มถุงแล้วทุกคนเอ้ย โอ้ย ทุกคน ควายเหยียบเละหมดเลย ดีนะที่วันนี้ควายมันไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ ดอกตูมๆจ้าใหญ่ๆด้วยนะจ๊ะ อันนี้ช่างมันเถอะอะไรกินก็ไม่รู้ หอยกิน เฮ้ยทุกคนเฮ้ยเยอะแยะไปหมดเลยทุกคน ดีใจมาก เปิ้ลว่านะ มันต้องมีอีกอะมันต้องมีเพื่อนมันอะ ใช่ไหม ทุกคนคิดอย่างเปิ้ลไหม มันต้องมีเพื่อนมันอีกเป็นฝูงๆ อยู่แถวนี้แหละ อันนี้ถ้าเจอฝนนะเน่า วันนี้ถ้าฝนตกคือเน่าเลย ก็ว่าอยู่ทำไมมันร้อนร้อนร้อนอบอ้าวมาหลายวันแล้ว ถึงมันจะร้อนอบอ้าวก็จริงแต่มันฝนไง เปิ้ลนะเคยสังเกตดูนะ ถ้าเกิดบรรยากาศแบบ ฝนตก ร้อนอบอ้าวฝนตกร้อนอบอ้าวนะเห็ดจะออก แต่ไม่รู้จะเห็ดอะไรแค่นั้นแหละ ควายเหยียบ เละหมดเลย เนี่ยเหยียบหมดเลยควาย ดู ควายเหยียบหมดเลย ไป น่ะเขาไปข้างหน้ากันหมดแล้วให้ไว เอาแล้วฉันจะไปยังไงเนี่ย เปียกอีกแล้วฉัน เปียกตีนอีกแล้ว โอ้ยน้ำนี่ก็ได้ โอ้ย บอกแล้วว่าต้องเปียกตีน เปียกจริงๆด้วย เอ้า นี่ บอกแล้ว ว่าเปียกตีน อะไรผี อะไรเหรอ ไปไหนมามึงอะ อีสันดานหนีกูตลอดเลยนะมึง โอ้ย โอ้ย โอ้ยเถาวัลย์อะไรจับขาคนไว้ ไปกันทุกคน ไล่ควายก่อน ทุกคนเปิ้ลเจอผักอีกแล้ว ไอ้ผักกระสังนะ เนี่ย เห็นไหม เยอะแยะไปหมดเลยทุกคนเอ้ยเนี่ย รีบกินกันนะจ๊ะ รีบกินกัน หญ้าเยอะมากเลยทุกคน ควายก็กินไป ส่วนคนก็นี่ เก็บผักเก็บเห็ดจ้า เห็ดปลวก ได้กับข้าวมื้อหนึ่งแล้ว หากินแบบบ้านๆ ตามฤดูกาล รีบกินเด้อ กระดิ่งตูดเหม็น ไหนไปไหนแล้ว เห็นแบบๆอ๋อนู่น ตัวเปียกนะ กระดิ่งนอนน้ำไหมยัง
จ้าน้องอ้อยปอรถตุย
ไปจ้า ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วจ้า ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วเลย ไปทุกคนกลับบ้านกัน เย็นแล้ว